สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Isuzu นะฮะ ตัวนี้เป็น Mu เซเว่น ฮะ อัปเกรดไฟหน้าใหม่นะครับ ใน Projector Lens นะครับ ด้วยหลอดไฟ LED จี พี เอ็น อี รุ่นใหม่สว่างกว่าเดิม ห้า เท่านะฮะ รุ่นนี้เป็นหลอดไฟ เอช เจ็ด นะฮะ อาร์ ทู หรือ อาร์ สอง นั่นเองนะครับ สว่างกว่าเดิม ห้า เท่าฮะ โอเค เดี๋ยวจะให้ช่างเปิด step แรกเลยนะครับ เปิดครั้งแรกจะเป็นแสงสีขาวนะฮะ หกพัน Kelvin Color ฮะ สว่างกว่าเดิมนะฮะ เรามาดูฮะ ของเดิมมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ขึ้นไปถึง สามสิบ นะครับ สว่างหลายเท่าเลยนะฮะ อันนี้ step แรกเลยนะครับ ต่อมา step ที่สอง ปิดเปิดใหม่ฮะ ปิดเปิดใหม่เป็นแสงสีเหลืองนะฮะ สามพันแปดร้อย Kelvin Color ฮะ เป็นแสงสีเหลืองใช้ยามฝนตกนะฮะ หมอกลงจัดๆนะครับ มองทางชัดเจนเลยนะฮะ ความสว่างนี่ฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะฮะ จากเดิมมานี่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สว่างขึ้น ห้า เท่าถือว่าน้อยมากเลยนะครับ บางคันสว่างไปถึงเป็นร้อยเท่าเลยก็มีนะครับ ถ้าในกรณีเลนส์โปรเจคเตอร์ของเขาใหม่นะครับ แสงที่ได้ก็จะค่อนข้างที่จะเข้มเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับวันนี้เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะอายุเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังถือว่าทำได้ดีฮะ มาแค่ สาม ขึ้นไปถึง สามสิบ นี่ก็ถือว่า สิบ กว่าเท่าเลยนะครับ โอเค ก็ฝากไว้ครับสำหรับ Isuzu Mu เซเว่น กับท่านใดสนใจที่จะอัปเกรดไฟหน้าให้มีความสว่างกว่าเดิมนะครับ แนะนำหลอดไฟ LED จี พี เอ็น อี ฮะ ให้มีความสว่างกว่าเดิมนะฮะ ปิดเปิดทุกครั้งนะครับ ก็แสงจะเปลี่ยนไปเองอัตโนมัติเลยนะครับ แบบนี้ฮะ ปิดเปิดปุ๊บ ปิดเปิดปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนไปเลยครับ ปิดเปิดเรื่อยๆครับ เนี่ย ปิดเปิดทุกครั้งแสงจะเปลี่ยนเป็นแสงสีเหลืองวนไปเรื่อยนะฮะ แสงสีขาวอย่างนี้นะวนไปเรื่อยเลยนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ตัวนี้รับประกัน สาม ปีนะฮะ สบายใจได้เลยภายใน สาม ปีนี้ไม่ต้องซื้อหลอดแล้วนะฮะ เคลมให้ฟรีนะครับ ก็ฝากไว้ครับ ท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ